สวัสดีนักเรียน C1 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูเอิงจะมาสอนการคูณจำนวนนับด้วยพหุคูณของ 10 และ 100 กันค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า ข้อแรกครูเอิงจะตั้งโจทย์ง่ายๆ เอา 60 คูณ 3 ใครมีกระดาษทดหยิบขึ้นมาตั้งทดเลยนะคะ 60 คูณ 3 เอาเลข 3 ตั้งให้ตรงเลข 0 เพราะว่าเป็นหลักหน่วยเหมือนกัน เริ่มคูณกันที่หลักหน่วยค่ะ 3 คูณ 0 ได้ 0 แล้วก็ 3 ไปคูณหลัก 10 3 6 3 6 เท่าไหร่ 18 เก่งมาก ข้อต่อไป 70 คูณ 4 ตั้งเหมือนเดิมนะคะ ตั้งเลข 4 ให้ตรงกับเลข 0 คูณที่หลักหน่วยก่อน 4 คูณ 0 ได้ 0 ต่อไปก็เอา 4 ไปคูณ 7 7 4 เท่าไหร่นะ 4 7 เท่าไหร่นะ 7 4 28เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปครูเพิ่มตัวเลขแล้วนะ เอา 50 คูณกับ 10 ใครไม่เคยตั้งทดแนวตั้งแบบห้อยศูนย์บ้าง ลองทำตามครูเอิงดูนะคะ ตั้ง 50 ก่อนนะ แล้วตั้งเลข 1 ให้ตรงกับเลข 0 เพราะว่าเป็นหลักหน่วย แล้วเขียนเลข 0 ไว้ข้างหลัง จึ๊บ แบบนี้นะ เด็กๆก็จะเห็นว่าเลข 0 ตัวนี้มันไม่ได้ตรงกับใครเลยใช่ไหม เขียนลงมาก่อน เสร็จแล้วก็คูณปกติ 1 คูณ 0 ได้ 0 1 ไปคูณ 5 ได้ 5 ไงครูเอิง ใช่แล้วมันง่ายใช่ไหมลองดูข้อต่อมา ครูเอิงเอา 80 คูณ 20 ลองตั้งทดแบบห้อยศูนย์ดูนะ 80 เขียนเลข 2 ให้ตรงเลข 0 แล้วก็เขียน 0 ไปข้างหลัง โอ้ยสบายเลยครูเอิงวิธีนี้ 0 ไม่ตรงกับใครก็เขียนลงมาก่อนเลข 0 แล้วก็เอา 2 ไปคูณ 0 ตรงนี้ได้ 0 แล้วก็เอา 2 ไปคูณ 8 2 8 เท่าไหร่นะ 2 8 เท่าไหร่นะบาย 2 50 2 50 2 8 16ง่ายขึ้นเยอะเลย ทีนี้จุดสังเกตมีอยู่ว่านักเรียนเห็นไหมว่าข้อนี้โจทย์มันมี0อยู่2ตัวใช่ปะคำตอบก็มี0 2ตัว เริ่มเห็นอะไรเปล่าข้อนี้ก็เหมือนกัน0 2ตัวคำตอบก็เลยมี0 2ตัว ลองดูข้อนี้ 0 1 ตัวคำตอบมี 0 1 ตัวเหมือนกัน ถ้างั้นลองคิดตามเทคนิคนี้ดูนะคะ เอา 70 คูณ 4 ลองทำตามข้อเดิมนะ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ 0 1 ตัวไงครูเอิง เขียนก่อนเลย 0 1 ตัว แล้วก็เอา 4 ไปคูณ 7 7 4 เท่าไหร่คะ 28 คำตอบเท่ากันเลยอะแต่ว่าคูณเลขได้ไวขึ้นเนาะ ไม่ต้องไปตั้งในกระดาษทดแล้ว ลองมาดูข้อ 2 50 คูณกับ 10 ข้อนี้ 0 กี่ตัวเอ่ย 1 2 เขียนก่อนเลย 1 2 เอา 1 ไปคูณ 5 1 คูณ 5 ได้ 5 ไงครูเอิง ใครบอก 6 แก้เลยนะ เอาเป็น 5 นะ 5 1 5 นะคะ ข้อต่อไป เอา 80 คูณ 20 ข้อนี้มี 0 กี่ตัวเนี่ย 1 2 งั้นเขียน 0 ก่อน 1 2 แล้วเอา 2 ไปคูณ 8 เหมือนเดิมค่ะ 2 8 หรือ 8 2 ก็ได้นะ การคูณมีสมบัติการสลับที่นะคะ 8 2 16 เฮ้อง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องตั้งกระดาษทดแล้ว มาดูข้อนี้ลองคูณแนวนอนกัน อ่ะ 0 1 ตัวไง งั้นก็เขียน 0 ไปเลย แล้วก็เอา 4 ไปคูณ 2 4 2 8 เสร็จแล้วอะโอ้ ง่ายจังเลยครูเอิง รู้งี้ทำวิธีนี้ตั้งนานแล้วเนาะ อ่ะ 0 ตรงนี้มี 1 ตัว เขียนก่อนเลย 0 แล้วก็เอา 3 ไปคูณ 7 3 7 3 7 เท่าไหร่อ่ะ 3 7 ก็ต้องเป็น 21 ข้อต่อมา เอา 0 มาแล้ว 0 2 ตัวเขียนเลย 1 2 แล้วก็ 2 คูณ 2 ได้ 2 คูณ 2 ได้ 4 ไงล่ะ แล้วก็มาลองดูข้อนี้หูย0เต็มเลยอะ 1 2 3 เขียนเลย 1 2 3 เอา 1 ไปคูณ 5 1 คูณ 5 ได้ 5 โอ้ สบายเลย ข้อนี้ข้อสุดท้าย 0 กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 เขียนเลย 1 2 3 เอา 3 ไปคูณ 4 3 4 3 4 เท่าไหร่อ่ะ อ๋อ 12 ไง เสร็จแล้วง่ายมากเลย อ่ะ ครูเอิงนะคะ ฝากการบ้านให้นักเรียนลองไปทำกันดูใน Learn From Home นะคะ ฝึกฝนตัวเองบ่อยๆ จะได้ทำได้คล่องขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ